ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัยสวัสดิ์นากร Channel ครับมื้อนี้มา ตรงให้ทุ่งนาพี่น้อง มองหน้าของ น้องอ้นครับที่เทื่อก้อนนี่เฮามานี่ มาถ่ายเบิงหมูป่า ตอนนี้มีลูกน้อยแล้วพี่น้องลูกน้อยจักโต
สาม
หนึ่งสองสามสามตัวน่ารักแต่ว่า ออกเป็นไล่ๆพี่น้อง น้อยดูว่ะ เลี้ยงง่ายพี่น้อง โตมีโอ้เลี้ยงไว้หลายๆเด้อ โอ้ตอนแรกเออสี่โตโอ้มันเอามาแต่ไสนี่
มันออกมันอัน
เอาต้องเอาพ่อพันธุ์ทางอื่นมาใส่ไว้นะบูแต่เอามาหลายมันก็สิไล่กันเด้อบัดนี้ ตัวแม่จักโต
ตัวแม่นะสี่ห้า
ลูก ลูกรักกัน
ตัวผู้สองตัวผู้น้อยๆนั่นแหละตัวผู้สองสองโตกับตัวผู้น้อยนั่นตัวหนึ่ง
บ่อันตัวใหญ่ไหมเดี๋ยวมีตัวผู้ตัวใด2ต่อ2บ่
ตัว
ตัวผู้ตัวเดียว
ตัวใหญ่ตัวผู้ตัวหนึ่ง
อ๋อน่ะตัวแม่สาม
จ้า
ตัวใดที่ว่าออกลูก
นี่เด้เด้ตัวใหญ่ๆนี่นั่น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 
เอามันตัวใหญ่ตัวแม่น่ะ
เออ
แต่ตัวผู้
นั่นนั่นนั่นตัวผู้นี่นี่เห็นบ่น่ะนั่นเด้อยู่ตรงกลางอย่างอยู่จับๆนั่น
อ๋อ อันนี้นะตัวผู้เขาก็น้อยแท้
เออเขาหน่อย
หมูป่า โอ้พี่น้องตัวน้อยน่ารักดีเนาะ
อืมน่ารัก
อ๋อเป็นลายๆ มึงหมูน้อยพี่น้องหมูน้อยหมูป่าน้อย เบิ่งตอนนี้ อ้นเขาเบิ่งเด้อโอ้ดูมันกินโชว์เลยว่ะบักตัวน้อยวะ บัดนี้อ้นเขาสิไปเบิ่งเด้
อืม
มื้อนี้เขามาเบิ่งเอามาถ่ายหลายที่หลายบ่อนมื้อนี้ไปรีวิวหลายหมู่บ้านเด้พี่น้องทั้งบ้านหนองคกไปทั้งโรงเรียนบ้านหนองคกไปหนองคู แล้วก็มาอันหน้าของ แม่อาแพน ไปเบิ่งโซลาร์เซลล์ แล้วก็ตอนนี้เขามาแวะมาเบิ่งหมูบ่น่าเชื่อว่าหมูมันออกลูกแล้วนะครับนี่ตัวใหญ่แล้วครับตัวใหญ่แม่ตัวใหญ่ออกลูก น่ารักดีเนาะ มันบ่ให้อุ้มว่ะ แต่หมูหมู่นี่มันเลี้ยงง่ายเด้นี่มันบ่ได้เลี้ยงยากแต่ว่า เขาสิเลี้ยงให้มันหลายๆโตก่อน
เออ
บอกกับน้องอ้นไปดูว่า อยาก เลี้ยงอยู่อยากแต่ว่าตอนนี้บ่มีเวลาไปพุ่นไปพี่เดี๋ยวแม่ก็สิลำบากอีก มันก็เป็นคนบ่นิ่งนะครับบ่อยู่กับหม่องกับบอนปานใด ไปหาถ่ายวิดีโอลง YouTube เออน่ารักสามโตเลี้ยงกันแล้วบัดนี้อ๋อ
อันนี้มันกิน
บัดจังซี่มันมาโชว์โตเนาะ โอ้มันฮู้ว่ะมื้อนี้มันฮู้เฮ็ดงานเว้ย โอ้น่ารักดีครับมื้อนี้ สงกรานต์เป็นไดหมูป่าน่ารักบ่ น้องไอ้ เมื่อวานไปถ่ายพ่อผาแดงนะครับลงคลิปไปแล้วนะครับ
บ่
ตอนแรกบ่ติดเด้ครับ
อ๋อ
มันเต็มนะทีนี้บัดเฮ็ดแต่ได้บุไปขอเขาปั๊บ มันขึ้นมาปั๊บปั๊บ ถ่ายได้โดนเซ้ยตัวนี้
อ๋อ มื้อนั้นให้ที่นั่นเพิ่นให้ลูกหลาน
เออว่าไปขอเขาว่าขอถ่ายเด้อว่าซั่นตอนแรกบ่ได้ขอเด้
นี่ จับมันนะ
เออ ขอเพิ่น
บ่ได้เด้ต้องขอข่อยก็หมู่ข่อยก็ฮู้อยู่
ไฟ ไฟ อันนี้เบิ่งให้
ให้คนที่อยู่ทางนอกเพิ่นเบิ่งเนาะให้เพิ่นฮู้จักเด้
เออ
เพื่อบ้านเฮาสิมีชื่อมีเสียงเนาะ
เออ
โอ้แต่ลูกหมูนี่มันน่ารักเลยว่ะเป็นตาเบิ่งเนี่ย อย่าไปเฮ็ดแบบนั้นแม่ อย่าว่าเด้อเอามือใส่มันครบเลยเด้ ครบขาดเลยเด้ บัดตะกี้มามันย้านข่อยเด้
บ่
มันไปดูดไปทางหุ่นแน่มาทางผีแน่มาตอนนี้เสยเลยอ่ะ
นี่บ่ย้าน บ่ย้านเลยเดี๋ยวนี้มันคุ้นคนแล้ว
โอ้ตอนนั้นเอามาใหม่ๆบ่
จ้า
โอ้ตอนนี้เขาคุ้นคนแล้ว
เออ
โอ้ คันเป็นข่อยนี่ก็ว่าคันมันหลายๆเฮาไปเลี้ยงแบบให้คนมาเบิ่งนะ
เออ
เนาะ
ว่าสิขยายของอยู่ให้เขาออกอีกก่อน
เออให้เขาออกหลายๆกว่านี้แล้วเขาเฮาจะตอนนี้เพราะว่าเบิ่งแนวคิดของน้องอ้นเขาจะเฮ็ดให้มันเขาปรึกษาหลายอย่างอยู่
เออ
ตะกี้ทักไปอยากปลูกอันนั้นปลูกอันนี้ก็ทักไปถามอยู่
อืม
นี่ล่ะการแนะนำเขาปลูกทุเรียนมันทุเรียนบ้านเฮาปลูกยาก
อืม
ปลูกแนวที่มันปลูกได้ง่ายๆเนี่ยบักเงาะนี่ก็ปลูกเป็นอยู่แต่บ้านเฮา
อืม
เอาละส่ำนี้ละอันนี้4 นาทีแล้ว
อ่า
ไปอย่ากวนมัน ปิดคลิปพี่น้องกับคลิปนี้ เบิ่งหมูป่า โอ้ยเบิ่งดูอีกรอบนึง มาเท่านี้มีลูกน้อย ลูกน้อยเขาเป็นไล่ๆเด้ <laughs> โอ้เขาอยู่น้ำอันคนตัวใหญ่เขาอยู่น้ำตัวใหญ่เขาก็อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้
ตอนแรกมันไปคลอดมันบอกลูกอยู่บันได
คลอดนี่แหละ
อยู่น้ำกันเลย
เออ
บ่เป็นหยัง
บ่
ซุ่มใหญ่กับบ่ทับ
บ่
บ่มีตายบ่
บ่มันตายอยู่สองเพราะว่า มันหลอด มันออกมามันหลอดนะมันบ่สมบูรณ์
มันหลอด มันตัวน้อย
เออมันบ่สมบูรณ์
อันอยู่บ้านนี่มันคลอดมันออกลูกมาคือกันตายเบิดเลย
บ่
เขาเอาน้ำอย่าเอาน้ำอาบให้มันเด็ดขาดเด้อ
บ่เคยเอาน้ำอาบให้มัน
ปลาอันหมูนี่บ่ต้องไปอาบให้มัน
บ่
การถึกน้ำตายเลยครับ
โอ้
ตัวน้อยนี่ เพราะว่าตอนผมเรียนก็คือกันเขาบอกห้ามถึกน้ำ
โอ้
ถึกน้ำมันสิไข่
อืม
หมู่นี่บ่ต้องฉีดยงฉีดยาพวกนี้มีภูมิคุ้มกันของมันเอง
ภูมิคุ้มกันหลาย
เออหมู่นี้มันบ่ต้องเป็นห่วงเลย
อยู่ในขี้ดิน เขาอยู่นำสารปลอด สารอยู่ในขี้ดินมันเขาสิแข็งแรง
เออก็เออครับก็สิแข็งแรงแล้วก็ใหญ่ไว
อืมเพราะว่าเขาคือเด็กน้อยที่ว่านั่งอยู่ในขี้ดิน เด็กน้อยนั่งอยู่ในขี้ดินอยู่ในขี้ดินขี้หญ้า
เอาละไป
ข้อมูลอยู่ไสครับ
5 นาทีแล้ว
อุ้ยอีหยังนี่
มาเบิ่งงัวใหญ่เด้
ไปเอาหัวใหญ่แน่
ราคาแสนกว่าแล้วเด้อพี่น้อง แต่ถ้าคนหูขายกันประมาณเกือบ500,000คันว่าเป็นตัวผู้นี่ประมาณ500,000ได้อยู่ เลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์นะ
จ้ะ
เขาเลี้ยงนี่โหนกมันสิออกเด้เพราะว่าเขาขุนเด้ โหนกมันสิออกทางนี้ ซุมนี้ออกได้บ่เบิ่งหัวแล้วเนื้อหัวก็สิออกแน่นอยู่หมอนี่ โอ้อีตัวนี้ดีตัวนี้ ซื้อมาถึกๆนึงแม่นดอก50,000
29,000
ฮะ
29,000ได้ตอนแรกนี่
ป้าดก็ได้ของถึกแท้
29,000
ผู้ใดขายให้
อยู่บ้านจ่ออยู่อันนี้
โอ้ยได้ของดีมาอีหลา
29,000
โอ้ยหลาอีหลาโอ้ยหูความอีนี่
น่าสวยเด้นี่ซื้อสวย
โอ้สมควรสมควร
ซื้อสวย
พันดีพันดีโอ้เขาโชว์นี่คันเลี้ยงดีๆเป็นงัวประกวดได้นี่
อ่า
ลูกให้ผสมเทียมเด้อ เอาผสมเทียม
นี่
เอา
มันท้องแล้วได้นี่
ผสมเทียมเลยผสม
ผสมเทียม
เดี๋ยวถ้าเบิ่งลูกมันเด้อ มีตัวมีเจ้ามีอันนั้นบ่ที่ว่าเขาให้เหลี่ยมให้หยังมาบ่
ให้
อันนั้นแหละไว้สามารถประกวดได้
โอ้
มันสิบอกที่มาว่าแม่มันสิเป็น F1 สินะระวังระวังเดี๋ยวมันสิดีดนะ
อ๋อ
งัวหมู่นี่เป็นงัวประกวดได้เบิ่งท่ายืนท่าหยัง คันฝึกมันนะสาว
อืมอืม
รับรองเลยนี่ อันที่มีตัวเก่า ทำความสะอาดมีการขัดหนังขูดหนังขูดหยังให้เขานิ่งนะ
อืม
อันนี้ได้ส่งอยู่หมอนี่ได้ส่งอยู่ อันนี้ก็ตัวแม่บ่
ตัวแม่
โอ้หูนี่งามแห้ง
เออ
หูนี่งามแห้ง
หูเขางามผู้ใดว่ากับหูเขางาม
นี่หูงามแห้ง
หูเขา
อันนี้เป็นโอ้เบิ่งเขาโอ้ยก็เห็นหน้าใส่เอ้ยเนาะเอ้ยจังแม่นละสู
เออ
แต่ว่าเรื่องโครงสร้างเนื้อ
อืม
ตัวนี้
เออโครงสร้างเนื้อตัวนั้นแหละ
แม่ของงัวซื้ออีกเนาะ
โครงสร้างเนื้อจะเพราะตอนนี้เลือดสิมาทั้ง อเมริกันบราห์มันใหญ่นี่ที่หลาย
อืม
ตอนนี้เลือดสิเป็นเลือดพื้นบ้านผส
เออ
มหลาย แต่ว่าเขาอาจจะนั่งอายุบ่ทันได้เป็นน้ำอายุนำ
9 เดือนนี่
อายุยังบ่ทันได้ประมาณนี้แหละ
เออ เออ
โอ้ขนาดมาฮู้จักเลือกงัวมา
เออ
เว้าอีหลี ซื้อได้ถูก
เอามันทายให้สาวไปเบิ่งสาวก็ไปเบิ่งอยู่พุ่นสาวก็เอามาเลยนะ
อยู่ไสบ้านใด
บ้านจ่อรัตนะ
นะ
อืม
ถือว่าซื้อได้ถูก เป็นโชคเป็น
เพิ่นว่าหมู่เขาว่าซื้อนี่บัดนี้ก็ตามันก็ดำนำหัวแม่ตัวนี้ตาดำปิดเลย
มัน อันนี้ข่อยไปเบิ่งอยู่เกษตรบุรีรัมย์ที่ว่าเขาประกวดงัว
อ๋อ
อันนี้บ่ต่ำกว่า300,000นะครับ
บ่
ครับอย่าไปขายว่าง่ายเด้อ
อ๋อ อ๋อบ่ขายเด้อ
เนี่ยบ่ต่ำกว่า300,000เด้อ ตอนนี้นะเจ้าว่าแสนกว่าบาทนี่ข่อยว่าโอ้
120,000เขามาให้บังหันโดนแล้วแหละ
เพราะว่าคันต่ำนี่ข่อยว่าตัวนี้คันขายนี่อยู่ประมาณ300,000นี่แหละตอนนี้
อ๋อ
อันนี้นะ
อืม
เพราะว่าแม่มันงามแต่ว่าคันแต่ว่ามันบ่มันมาเสียเรื่องกีบขา
เออ
เสียเรื่องกีบขา
เออ
ในเดียวกีบขาบ่งาม
เออ
ถ้าเป็นทีมงานเขาสิแต่งเด้
เออ
แต่งกีบ แล้วก็ขานี่ ยังลีบไปหน่อยนึง
เออค่ะ
บ่ได้คุ้นนะเพราะอาจสิเป็นตัวแม่ก็ได้การตัวผู้มันอาจสิใหญ่
เออ
ฮู้อีกว่าวิจารณ์เขา เอาส่ำนี้ละพี่น้องครับ เฮาเบิ่งเฮาก็เว้าไปแหละถูกหรือผิดก็บ่ฮู้แต่ว่ามันก็แม่นจังซี่เพราะว่าไปเบิ่งอยู่นำทีมงานเขาหลายนะ เบิ่งงัวตัวนี้งามดีก็มีคนบ่ขายเด้อพี่น้องเป็นแม่พันธุ์เพิ่งซื้อมา
บ่ค่ะ
โอ้อันนี้ก็ อันนี้น้องสวยนะครับอันนี้น้องสวยอันนี้น้องหยัง
หนูชื่อหนู
อ๋อน้องหนูโอ้ยเข้ามา วิธีการจับเขาต้องบายเขาเด้บายเขา
หนู
บ่แม่นมีเสื้อบ่นี่มีเสื้อบ่มีอันนั้นบ่ปากเท้าเปื่อยบ่
บ่ บ่
ปิดคลิปนี้ก่อนเด้อพี่น้อง มาเล่นกับงัวก็ได้เด้อข่อยก็ได้ มาเอ้ยมันน่ะ เป็นที่รักของสรรพสัตว์ทั้งหลายเฮาบ่ต้องมันบ่มีตัวใดเป็นหมาหมาก็แล่นใส่เฮา เฮาส่ำนี้ล่ะครับ